ม่านหัวใจรักร้ายตอนที่ ยี่สิบสาม ซุกซ่อนความคิด นั่งมองภาพในจอที่เคลื่อนไหวในห้องนอนของอิดยิ้มมุมปากเล็กน้อยหล่อนพึงใจกับการเป็นนางเอกหนัง เอ วี ที่ดูแล้วงดงามไม่น้อยแม้ว่ากล้องที่ตั้งไว้นั้นเป็นมุมที่ค่อนข้างพล่ามัวไปบ้างแต่มองแล้วมันทำให้หล่อนเกิดอารมณ์ได้ไม่ยากนักมองดูภาพเปลือยกายแกล่งของพี่ชายนอกไส้คนนี้ด้วยความพอใจอยู่ลึกๆแวบหนึ่งอดคิดไม่ได้ว่าพี่อิดจะรู้สึกอย่างไรถ้ารู้แต่นี่เป็นแค่ความคิดเท่านั้นหล่อนไม่มีทางให้เขารู้อยู่แล้วนี่อาจไม่ใช่เป้าหมายของหล่อนสักหน่อยก็แค่หาประสบการณ์เล็กน้อยเท่านั้น มะลิตื่นหรือยัง เสียงเคาะประตูทำให้หล่อนจัดการกับจอภาพที่ดูนั่นให้มันดับวูบลงไปผุดลุกด้วยความอ่อนเพลียคืนนี้หล่อนยังไม่ได้นอนสักงีบเลยนี่สิ พี่อ้ายจะกลับแล้วเหรอคะ เอออีกสักชั่วโมงช่วยไปปลุกพี่อ้นด้วยนะเขามีประชุมช่วงแปดโมง เจนิตายิ้มรับคำสั่งพลางนิ้วหน้ามีอะไรคะพี่อ้าย พี่กังวลเรื่องสารทดลองของเรานั่นละมะลิถ้ายังไงอย่าเอามันออกนอกแลบล่ะ ต้องให้แน่ใจก่อนว่ามีทางหายาแก้พิษมันได้เข้าใจไหม เรื่องนี้ถ้าถึงหูนักข่าวเราจะแย่นะกำลังมีชื่อเสียงเดี๋ยวจะพังได้ง่ายๆพวกนักข่าวเดี๋ยวนี้มันก็มักแฉไปในทางลบไว้ก่อนเสมอละมันไม่สนหรอกว่าเนื้อเรื่องจริงๆมันเป็นยังไง เจนิตาก้าวไปกอดร่างหนาของพี่ชายก่อนจะหอมแก้มเขาแรงๆ ขอบคุณที่ห่วงหนูนะคะพี่อ้ายหนูจะทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดค่ะขับรถดีๆนะคะ ชายหนุ่มพยักหน้าโยกศีรษะหล่อนเบาๆยิ้มด้วยความพอใจที่เห็นหล่อนสดใสเขาไม่ได้สังเกตร่องรอยบางอย่างในแววตาของคนเป็นน้องสาวด้วยซ้ำว่ามันเต็มไปด้วยความต้องการอันลึกล้ำแค่ไหนยามที่กวาดสายตามองไปยังร่างสูงที่สวมชุดเดินทางที่ค่อนข้างรัดกุมนั่นพี่อ้ายต้องกลับไปชัยภูมิวันนี้กว่าจะได้กลับมาก็อีกสองสัปดาห์โน่นแต่ไม่เป็นไรหล่อนยินดีที่จะรออยู่แล้วคิดพลางยิ้มกับตัวเอง ผลักประตูปิดลงหายใจแรงๆรู้สึกถึงความกระหายอย่างน่ากลัวนี้คงเป็นผลมาจากการมีสายเลือดของฆาตกรโรคจิตหรือเปล่าหล่อนไม่แน่ใจนักแต่ยามนี้หล่อนไม่ได้สนใจที่จะหาคำตอบสักนิดมีวันหยุดทั้งทีหล่อนจะใช้มันให้คุ้ม อีกชั่วโมงหนึ่งหล่อนก็มาเคาะเรียกพี่ชายอีกคน พี่อ้นตื่นได้แล้วค่ะเดี๋ยวสายนะคะ หล่อนเห็นพี่ชายคนนี้โผล่หน้ามาทั้งที่สภาพนั้นงัวเงียหากแต่ก็ยังมองดูมีเสน่ห์ไม่น้อย พ่อล่ะมะลิ พ่อไปวัดกับลำดวนแต่เช้าค่ะเข้าศีลสองวันกลับมาลืนนี้ วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระค่ะ หนูไม่ทำอาหารเช้านะคะพี่อ้นมีแค่แซนด์วิชกับขนมปังปิ้งพี่อ้นจะรับกาแฟด้วยไหมคะ อ่าก็ดีแล้วนี่วันหยุดเราจะไม่ออกไปไหนเลยหรือไงใจคอจะแช่อยู่แต่ในห้องใต้ดินหรือไง แน่ค่ะ หนูมีงานต้องทำ งานที่หนูชอบนี่ค่ะ แล้วพี่อิดล่ะ หยุดอีกสองวัน อย่าบอกนะว่าจะนอนแช่ที่บ้านไม่ไปไหน พี่อิดจะปลูกต้นไม้ค่ะ ได้ยินว่าเอามาจากสวนจตุจักรเมื่อวานนี้ตั้งหลายต้นเลยนี่ค่ะ หล่อนตอบพลางปลายหางตามองพี่ชายที่หน้ายุ่งๆ กวาดสายตามองกระเป๋าเดินทางของเขาด้วยแววตาประหลาดใจ ไหนพี่อ้นบอกว่ามีประชุมช่วงแปดโมงนี่จะทันเหรอคะ พี่จะเข้าสายหน่อยนัดเพื่อนไว้ที่มหาลัยน่ะ หล่อนทำท่ารับรู้ในลำคอก่อนจะเลื่อนตัวจากห้องนอนของเขาในที่สุด พี่อ้นเป็นหนุ่มที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ถูกใจของเพื่อนๆของเจนิตาหลายคนทีเดียว แต่เขาค่อนข้างหวงตัวไม่คบใครง่ายๆ แต่ก่อนนี้เจนิตาไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย แต่หลังจากที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้หล่อนพบว่าควรอย่างยิ่งที่จะใส่ใจพี่ชายคนนี้ให้มากขึ้น ชงกาแฟร้อนใส่ถ้วยพร้อมขนมปังปิ้งสองชิ้น ผู้หญิงคนนั้นใครล่ะคะ อะ ว่าไงนะมะลิ อ้าว ก็คนที่ซื้อกระเป๋าให้พี่อ้นไงคะ ดูแล้วกระเป๋าใบนี้พี่อ้นไม่มีทางซื้อเองแน่ๆ หรือว่าหนูเดาผิด อ่า ช่างสังเกตจริงนะเราเนี่ย ไม่ต้องไปฟ้องพ่อหรือพี่อิดละ เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน เธอปลื้มพี่เฉยๆ ยังไม่ได้ตกปากรับคำคบหาเป็นแฟนหรอกนะ เขายอมรับง่ายๆ สีหน้านั้นกลับทำท่าตรงกันข้ามกับคำพูด ที่ทำให้หล่อนยิ้มมุมปาก หันหน้าหนีปกปิดสายตาลึกลับไว้นั่นซะ ให้ห่างไกลจากสายตาของพี่ชายคนนี้ พี่อ้นฉลาดมากกว่าพี่ชายอีกสองคนนั้นมากทีเดียว และช่างสังเกตถี่ถ้วน หล่อนไม่อยากให้เขาไหวตัวทัน กาแฟค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ เจอกันเดือนหน้าค่ะพี่อ้น หล่อนยื่นหน้าไปหอมเขาเหมือนทุกครั้ง นั่นทำให้ชายหนุ่มตบบ่ามนเบาๆ อย่าหักโหมนะมะลิ งานอดิเรกแบบนั้น ไม่จำเป็นก็ทำน้อยๆหน่อย พักผ่อนบ้างล่ะ เดี๋ยวพ่อจะเครียดอีก รับรองค่ะพี่อ้น หนูไม่หักโหม แค่อยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นค่ะ หล่อนยิ้มรับกับพี่ชาย พลางหัวเราะเสียงใส อ้าว นายจะไปแล้วเหรออ้น อีดเดินเข้ามาพอดี เขากวาดสายตามองที่น้องชาย ก่อนจะมองตามหลังน้องสาวไป อ่ะ กำลังจะไปอ่ะ ว่าแต่มีอะไรเหรอพี่อิด น่ายุ่งเชียว อิดมองตามหลังน้องสาว รอจนหล่อนหายลับไปกับประตูชั้นล่าง หายไปยังห้องทดลองของหล่อน จึงสบตากับน้องชายนานทีเดียว ก่อนจะส่ายหน้าไปมา ไม่มีอะไรอ่ะ แค่ฝันแปลกๆ แย่ว่ะ สงสัยฉันต้องหาทางขึ้นเตียงกับสาวๆบ้างแล้วว่ะอ้น ฝันเปียกหรือไง เนี่ยพี่อิด ปีนี้พี่อิดย่างสามสิบแล้วนะคะ ยังจะฝันเปียกอีกเหรอ น้องชายหัวเราะขบขัน แต่สีหน้าอิดกลับไม่ดีขึ้นสักนิด เขาเม้มปากอยู่หลายครั้งก่อนจะส่ายหน้าไปมา พยายามสลัดความกังวลออกไปจนหมดสิ้น สุดนั่งจัดการชงกาแฟร้อนดื่มไปพลาง คิดถึงต้นไม้ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ มันถูกตั้งวางไว้หน้าบ้าน เขาคงต้องจัดการปลูกมันก่อน วันหยุดแบบนี้เขาอยากพักผ่อนด้วยการดูทีวีไม่ก็เดินออกกำลังกายรอบๆสวนของบิดาชื่นชมต้นไม้อาจจะออกแรงด้วยการปลูกต้นไม้บ้างแต่ความฝันอันแปลกประหลาดเมื่อคืนนี้ทำให้เขาหงุดหงิดอยู่ลึกๆเจนิตาหมกมุ่นอยู่กับงานทดลองของหล่อนจนกระทั่งพี่ชายเดินมาเคาะประตูห้องหล่อนถึงได้โผล่หน้ามามองเขา มีอะไรคะพี่อิด น้องไม่ออกมากินมื้อเที่ยงเลยหรือไงมะลิหรือจะกินแต่สารทดลองในนี้ หล่อนยิ้มขบขำกับคำประชดของพี่ชายจำใจเดินตามร่างสูงของอิดไป ไม่ลืมล็อกประตู หนูกินแค่แซนด์วิชสองชิ้นก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วค่ะพี่อิดไม่ต้องห่วงสักนิดเลย ไม่พอหรอกนะมะลิเรียนหมอแท้ๆอย่าทำตัวเป็นคนไข้สิ หล่อนหัวเราะเสียงใสกอดแขนของอิดไว้แนบศีรษะลงกับบ่าหนาของเขาด้วยกิริยาออดอ้อนเล็กน้อย บ้านของเราพอพ่อกับลำดวนไม่อยู่เงียบดีจังนะ ดีแล้วค่ะพี่อิดหนูชอบอยู่เงียบๆนี่พี่อิดปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วแต่มื้อค่ำของเราพี่ทำผัดกระเพรานะมากินซะเดี๋ยวพี่จะนอนแล้วส่วนพ่อรกจริงๆพี่มัวแต่ถางหญ้าหรือไม่ต้องไปวิ่งออกกำลังกายแค่นี้ก็ลมจะจับแล้ว หล่อนยิ้มรับพลางนั่งลงร่วมมื้อค่ำด้วยท่าทางอร่อยแอบมองดวงหน้าคมคลามที่ดูเข้มแดงเพราะแสงแดดของวันนี้นั่นก็พอใจไม่น้อย รอจนอิ่มหล่อนยกน้ำอัญชันมารินใส่แก้วสองแก้ว เมื่อคืนน้องไปเคาะเรียกพี่มีอะไรหรือเปล่า อ๋อเปล่าค่ะพี่อิดหนูจะถามพี่อิดว่าพี่อิดหยุดงานต่อได้อีกกี่วันคะรอบนี้หนูหยุดได้สามวันมะรืนนี้ก็ต้องกลับหอพักแล้วค่ะ ไม่ทันได้คำตอบเพราะอิดยกน้ำดื่มเสียก่อน ปล่อยให้พี่ชายดื่มน้ำจนหมดแก้วหล่อนจึงผุดลุกเก็บจานชามไปในครัวจัดการล้างมันคว่ำไว้ออกมาอีกทีอิดก็ยืนเหม่อลอยไปแล้วเจนิตาเลื่อนสายตามองเขาด้วยแววตาแห่งความพิศวาส แต่พี่อิดไม่ต้องซีเรียสนะคะหนูจะทำให้พี่อิดผ่อนคลายสบายตัวทั้งคืนแน่นอนค่ะ รั้งร่างของชายหนุ่มให้เดินตามอย่างง่ายดายหล่อนใจเย็นลงกว่าเมื่อคืนตั้งหลายเท่าเพราะเมื่อคืนนี้เป็นครั้งแรกของการมีเพศสัมพันธ์แต่ยามนี้เป็นความต้องการที่จะพัฒนา ให้มันดีขึ้นเผื่อว่าหล่อนจะนำไปปรับใช้กับมาร์คแกลน อาจทำให้เขาติดใจ แค่ผลักร่างหนาของชายหนุ่มลงบนที่นอน เจนิตาก็เริ่มปลดเสื้อผ้าของเขาออกจากร่างช้าๆทอดสายตามองไปทำให้หล่อนกระหายด้วยความพอใจ หล่อนมีเวลาแทบทั้งคืนที่จะทำให้อิดบำเรอหล่อนจนหายอยากบนเตียงนี้หล่อนไม่มีทางหมดแรงง่ายๆในเมื่อหล่อนยังมีตัวช่วยอยู่ในมือเยอะแยะไปหมดแบบนี้แค่สูดกลิ่นมันสักเล็กน้อยร่างกายสาวก็พร้อมยิ่งกว่าได้กลิ่นไวอากร้าไปเป็นกล่องซะอีก ส่วนอิดนั้นร่างกายของหนุ่มฉกรรจ์นั้นพร้อมสำหรับเรื่องบนเตียงอยู่แล้ว หล่อนรู้ดีเขาแทบไม่ได้ใช้พลังงานส่วนนี้กับสาวคนไหนเลยหมอหนุ่มคนนี้ตั้งใจกับงานมากกว่าจะหมกมุ่นเรื่องเซ็กแต่หล่อนจะทำให้เขาหายอยากไปอีกนานทีเดียว เรือนกายแข็งแกร่งของอิดทำให้หล่อนกรีดร้องด้วยความพึงพอใจหลายต่อหลายครั้งแต่ราตรีนี้ยังอีกยาวนานหล่อนปรารถนาที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในห้วงหฤหรรษ์นี้นานๆร่างกายของวัยสาวของหล่อนได้เรียนรู้กับการปลดปล่อยความว้าวุ่นด้วยตัวเองมานานแล้วแต่การจะมีคนมาช่วยระบายความเครียดแบบนี้ช่างวิเศษจริงๆโดยเฉพาะกับอิดผู้ชายที่แข็งแรงสะอาด กลิ่นกายช่างหอมกลุ่น แต่ความต้องการของหล่อนนั้นก็ยังเหมือนรู้สึกยังไม่เต็มไม่อิ่มสักทีนั่นก็คงเป็นเพราะลึกลงไปแล้วคนที่หล่อนต้องการนั่นก็คือมาร์คแกลนต่างหากล่ะคงจะดีไม่น้อยที่ทำให้คนที่อยู่บนกายหล่อนยามนี้เป็นมาร์คแกลนแต่จะหาวิธีอย่างไรนี่สิ คิดทั้งที่อารมณ์ยังกลุ่นไปด้วยความกระหายในการปลดปล่อยหล่อนต้องกำจัดนางเอวาน่าให้พ้นทางก่อนถึงจะสบายใจต้องกำจัดมันซะ อีกครั้งนะคะพี่อิดขาแล้วหนูจะให้พี่อิดหลับสบายจนถึงบ่ายพรุ่งนี้ หล่อนกระซิบอีกครั้งเมื่อสบหน้าลงกับท่อนอกอันเปลือยเปล่าของอิด ไม่ได้ยินคำตอบกลับมานอกจากเสียงครวญครางแบบไร้สติ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้แน่หล่อนยิ้มกับความว่าง่ายของอิด หายไปตั้งสองวันคุณได้มาแค่นี้ มาก้มหน้ากับกระดาษไม่กี่แผ่นที่เพิ่งรับมาจากแม็กกี้เมแกนหล่อนมีสีหน้าไม่ค่อยพึงพอใจนัก ศักดาคนที่โรแลนด์แนะนำมานั่นหาได้แค่นี้คมศักดิ์ก็ยังไม่พร้อมที่ออกงานเขาต้องเก็บตัวอีกสักพัก ลงพื้นที่ที่นั่นแต่เจนิตาเกิดที่สระบุรีเธอเป็นลูกบุญธรรมของศาสตราจารย์มานพงั้นเหรอแล้วพ่อแม่ที่แท้จริงล่ะเป็นใคร ไม่มีใครบอกได้รู้แค่ว่าเป็นฆาตกรโรคจิต แม่เธอตายในสถานบำบัดหลังจากคลอดลูกได้ไม่นานส่วนพ่อก็ก่อคดีสังหารต่อเนื่องได้แปดคดีโดนคดีประหารน่ะแต่ดันฆ่าตัวตายก่อนในคุกก่อนจะโดนประหารแค่สามวันหลังจากวันตัดสินคดี แล้วศาสตราจารย์มานพไปเจอเธอได้ยังไงล่ะ เขาไปช่วยมูลนิธิแม่สมศรีพอดีตอนที่เจนิตาเพิ่งมีอายุได้สามเดือนมีแม่นมเลี้ยงมาตลอด ศาสตราจารย์เสียภรรยาไปหลังคลอดลูกชายคนเล็กไม่ยอมมีภรรยาใหม่เจนิตาโตขึ้นมาพร้อมกับแม่นมที่เลี้ยงมาแม่นมเสียชีวิตตอนเธออายุแปดขวบหลังจากนั้นก็ดำเนินมาเรื่อยๆ เจนิตาเรียนเก่งมากเกรดเต็มทุกวิชา ไม่น่าเชื่อมาร์คพึมพำเบาๆพ่อแม่ของเจนิตาคงฉลาดหลักแหลมหรือไม่ก็เป็นอัจฉริยะแม็กกี้เอ่ยขึ้นอีกครั้ง แต่ฉันให้คนของเราเฝ้าดูเจนิตาตลอดวันหยุดนี้หล่อนไม่ไปไหนเลยอยู่ในบ้านตลอดสามวันนี้ไม่รู้ว่าหล่อนปรุงยาอะไรได้แล้วนี่สิ อย่าให้หมอนั่นเข้าไปในเขตบ้านเธอมันไม่ปลอดภัยมีแต่กับดัก คราวก่อนคุณแทบจะโดนขังไว้ในนั้นแน่ใจได้ว่าหล่อนอาจวางกล้องไว้เต็มพื้นที่ ฉันให้เฝ้าดูรอบๆด้านนอกรอให้หล่อนออกมาก่อนจะส่งหน่วยโปรแกรมเมอร์ของเราไปติดตั้งกล้องในบ้านหลังนั้นได้อาจจะต้องตัดวงจรการเชื่อมต่อจากภายนอกนั่น อินเทอร์เน็ตอาจใช้งานไม่ได้สักพักจนกว่าการเชื่อมต่อจะสำเร็จ มาร์คพยักหน้ารับอีกครั้งเขาเลื่อนตัวจากเก้าอี้ผลักแฟ้มนั่นออกห่างตัว อย่าลืมรายงานเรื่องนี้ให้เคลวินด้วยล่ะไม่มั่นใจเลยเคลวินอาจไม่ปลอดภัยก็ได้เจนิตาสังหารเพื่อนสาวแทบไม่รู้สึกอะไรเลยเธอเป็นโรคจิตขนาดแท้ กับคนอื่นคงกลายเป็นสิ่งไร้ชีวิตสำหรับเธอไม่ก็สัตว์ทดลองสักตัว มาสั่งไว้แค่นั้นแม็กกี้รับคำก่อนจะผละไปพร้อมกับแฟ้มข้อมูลที่เพิ่งได้มานั้นการได้รับรู้เรื่องนี้ทำให้มาร์คเครียดมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าทีเดียวเขาไม่ยอมให้เอวาน่าออกบ้านไปไหน ปล่อยให้เธออยู่บ้านวาดภาพอยู่ตามลำพังแต่ยังไงก็ตามหญิงสาวไม่ได้บ่นสักคำเธอชอบนั่งเงียบๆนั่งอยู่กับจานสีกับผืนผ้าใบ ชายหนุ่มจงใจเดินตามทางเดินไปยังตึกของโรงพยาบาลที่รู้ดีว่าเจนิตาทำงานอยู่ที่นั่น เขาเลือกที่จะทำเป็นแวะหาหัวหน้าพยาบาลสาวสวยชื่อแอมถามไถ่หล่อนเรื่องงานวกหาเรื่องของเจนิตาอย่างแนบเนียน อ๋อดูเหมือนเธอไม่ค่อยมีเพื่อนที่นี่นะคะดอกเตอร์แกลนส่วนมากเป็นเพื่อนจากโรงพยาบาลอื่นๆมากกว่าค่ะคนที่เพิ่งได้ข่าวว่าเสียชีวิตจากการแพ้อาหารนั่นก็เป็นแพทย์ฝึกหัดของโรงพยาบาล หล่อนเอ่ยชื่อถึงโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างโด่งดังไม่น้อยแต่สีหน้าของพยาบาลสาวสวยคนนี้ไม่วายมองเขาอย่างแปลกใจที่เขามาถามไถ่เรื่องนี้ อ๋อเหรอครับขอบคุณนะครับคุณแอมได้ยินว่าคุณโดนเปลี่ยนเวรเวลาทำงาน ค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันหมอเคลวินสั่งให้เปลี่ยนตารางเวลาทำงานของดิฉันแบบไม่มีเหตุผล เคลวินมีเหตุผลเสมอครับคุณแอมตอนนี้ผมอยากให้คุณอยู่ห่างๆเจนิตาไว้ก็พอ เขาทิ้งท้ายไว้แค่นั้นก่อนจะขอตัวปล่อยให้หล่อนมองตามด้วยความไม่เข้าใจชายหนุ่มคิดว่าการมาหาเจนิตาที่นี่บางทีเขาอาจได้อะไรเพิ่มมาอีกก็เป็นได้ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ยิ้มให้หล่อนคอยฟังสิ่งที่หล่อนคิดอยู่ในหัวนั่นก็พอแล้ว ก้าวยาวไปตามโถงทางเดินผ่านสวนสาธารณะของโรงพยาบาลที่เป็นสวนไม้เล็กๆนั่นเขาชะงักฝีเท้าลงเมื่อพบว่า ร่างของหญิงสาวผู้เป็นเป้าหมายยืนอยู่ตรงนั้นตามลำพังดูเหมือนหล่อนกำลังติดสายคุยกับใครบางคนอยู่ทำให้มาร์กนั้นผ่อนฝีเท้าลงช้าๆนิวไม่เอาน่ะเธอก็รู้ว่าฉันกับส้มไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันฉันจะทำไปเพื่ออะไรอีกอย่างได้ยินว่าทางฉีต้าภัตตาคารเขาช่วยงานศพไปตั้งสองล้านนี่แสดงว่าเขาคงรับผิดชอบเรื่องการแพ้อาหารของส้มก็ได้นะ มาร์คไม่รู้ว่าปลายสายผู้โต้ตอบมาว่าอย่างไรแต่เขาเห็นเจนิตานั้นกำหมัดแน่นอยู่นานทีเดียว ร่างในชุดนักศึกษาแพทย์นั้นแข็งทื่อเกร็งไปหลายนาที ฉันไม่ได้ผลิตยาพิษนิวเธอไม่เข้าใจนั่นเป็นแค่งานวิจัยที่เป็นงานอดิเรกที่ฉันชอบเท่านั้นมันเหมือนกับที่เธอเองชอบไปดูหนังหรือไม่ก็เดทกับหนุ่มๆแก้เซ็งอะไรแบบนั้น เพียงแต่ฉันเลือกที่จะอยู่เงียบๆในห้องแลบของฉันเอาละนิพาฉันว่าเธอพูดไม่รู้เรื่องแล้วฉันต้องวางสายแล้วนะฉันมีงานต้องทำ วันนี้มีผ่าตัดฉันต้องเข้าไปช่วยหมอพุทธิพงศ์แล้วฉันจะโทรหานะ หล่อนวางสายพลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ดวงหน้านั้นกระด้างและดุดันอย่างไม่น่าเชื่อมองจากเสี้ยวหน้าด้านข้างนั้นมาร์คคิดว่าเขาเดาท่าทีของหล่อนได้ไม่ยาก มีเพื่อนสาวบางคนพยายามตั้งข้อสังเกตว่าเพื่อนสาวที่ตายไปในภัตตาคารชีต้านั้นเกิดจากยาพิษบางอย่างหล่อนอาจสงสัยว่ามาจากสารสกัดพืชสมุนไพรที่เจนิตานั้นชอบสร้างขึ้นมานั่นก็เลยโทรเข้ามาถามเป็นทำนองสงสัย ทำให้เจนิตาต้องมีท่าทีหัวเสียแบบนี้ไม่ใช่แค่หัวเสียเท่านั้นบางทีหล่อนคงคิดจะหาวิธีปิดปากคนพูดนั่นอีกคนก็เป็นได้มาคิดด้วยความกังวลในใจ อ้าวคุณมาร์คนี่มาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ หล่อนอุทานออกมาพลางปรับสีหน้าอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นเขายืนอยู่ไม่ไกลนั้นมาร์คยิ้มให้หล่อนทั้งที่กำลังทอดสายตาสำรวจเป้าหมายด้วยการสบตานิ่งๆเขาได้ยินอะไรบ้างนะหวังว่าจะไม่ได้ยินอะไรนะเสียงในใจหล่อนอุทานด้วยความกังวลไม่น้อยทีเดียวแต่ชายหนุ่มแค่ยิ้มกว้างให้หล่อนเพิ่งได้ยินคุณบ่นกับเพื่อนทะเลาะกันหรือเปล่าครับคุณมะลิได้ยินว่าเพื่อนคุณที่ผมเจอวันก่อนเสียชีวิตที่ชีต้าแพ้อาหารหรืออะไรบางอย่างแพทย์ชันสูตรรายงานผลว่าไงบ้างครับ เจนิตายิ้มออกมาก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะส้มเป็นเพื่อนก็จริงค่ะแต่เราไม่ค่อยสนิทกันนักเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันแต่ส้มเธอมีเพื่อนเยอะมาก เธอค่อนข้าง popular ในกลุ่มนักศึกษาแพทย์ค่ะแต่วันนั้นไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นส้มกินอะไรไปบ้างฉันกลับก่อนค่ะเพิ่งทราบเรื่องก็ตอนที่นิวอ๋อนิพานะคะโทรไปบอกแย่จริงๆนะคะส้มกำลังจะจบอยู่แล้วฉันยังนึกถึงส้มอยู่เลยเธอไม่น่าอายุสั้นนะคะ คนเราไม่แน่นอนจริงๆจู่ๆก็ตายง่ายดาย หล่อนยัดมือถือลงใส่กระเป๋าเสื้อก่อนจะสาวเท้าออกมาจากสวนไม้ก้าวมาที่เขาด้วยแววตาอันน่าประหลาดหวังว่าจะไม่ชวนฉันไปดื่มกาแฟอีกนะคะคุณมาร์คได้ยินว่าคุณกับภรรยาจะกลับนิวยอร์กเร็วๆนี้ หล่อนเอ่ยพร้อมรอยยิ้มที่ดูแล้วคาดหวังกับคำตอบมากทีเดียว ผมมาคนเดียวเอวาน่าไม่ออกบ้านมาหลายวันแล้วเธอไม่ชอบอากาศร้อนของที่นี่เลย แล้วสามีอย่างคุณมาร์คก็เลยต้องฉายเดี่ยวมาที่โรงพยาบาลนี่เหรอคะ แวะมาหาหมอเคลวินเหรอคะหรือติดใจพยาบาลสาวสวยคนไหนคะ เอ่ยพร้อมรอยยิ้มที่ทำเป็นหยอกเย้าฟังดูสนิทสนมขึ้นมาอีกหลายระดับมาร์คแค่หยักไหล่ ผมอยากไปหาคุณพ่อคุณสักครั้งก่อนกลับนิวยอร์กว่าจะไปเสาร์นี้แต่ได้ยินว่าคุณเพิ่งหยุดไปตั้งสามวันที่จริงผมน่าจะเอาเบอร์โทรคุณไว้ก่อนหน้านั้นนะครับลืมไปเลยเราเจอกันตั้งหลายครั้งแล้วแต่ผมสะเพร่าเองไม่ได้ขอเบอร์คุณไว้เลย แหม ฉันนึกว่าคุณจะโทรหาคุณพ่อก่อนนะคะบางทีพ่อฉันไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะท่านมีคลินิกในตัวจังหวัดไปแจกยาให้ชาวบ้านถ้าไม่ป่วยก็คงไม่หยุดงานหรอกค่ะพ่อดื้อเอาเรื่องนะคะเห็นอย่างนั้นพวกเราเอาไม่อยู่สักคนพี่ๆของฉันนานๆทีก็กลับมาสักครั้ง ปลายหางตามองหล่อนด้วยแววตาอันสงสัย หรอคำพูดบางอย่างในหัวหล่อนนั้นช่างตรงกันข้ามพออายุเยอะแล้วจะอยู่ได้อีกกี่ปีเชียวฉันมีงานต้องทำค่ะ วันนี้คงไม่สะดวกจะคุยถ้าไงคุณมาร์คจะไปหาคุณพ่อแล้วก็โทรหาท่านได้เลยนะคะที่บ้านไม่มีใครค่ะแค่แม่บ้านลำดวนคนเดียวกับหมาเฝ้าบ้านอีกฝูงหนึ่งเราจะปล่อยมันออกมาก็แค่ช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นค่ะ อย่างปลอดภัยดี หล่อนทำหน้าอย่างเสียดายโอกาสอันนี้สุดๆหากแต่ก็ทำเป็นเสียใจนิดๆเมื่อต้องเอ่ยลากับเขาก็มองนาฬิกาข้อมืออีกครั้งก่อนจะยิ้มให้งั้นจะว่าอะไรไหมครับคุณมะลิผมจะรอคุณเลิกงานแล้วเดี๋ยวเราไปหาคุณพ่อคุณพร้อมกันกลับดึกสักหน่อยคงไม่เป็นไร ในตาของหล่อนเบิกกว้างชั่วขณะก่อนจะดิ้วหน้าราวกับระวังภัยขึ้นมาทันที อ๋อฉันเพิ่งหยุดไปตั้งสามวันนะคะแล้วก็ผมจะขอร้องหมอเคลวินเองอย่าลืมสิครับโรงพยาบาลนี้ไม่ได้มีแค่แมคเคอรี่นะที่เป็นเจ้าของแกลนของผมก็หุ้นส่วนใหญ่ เอานะรบกวนเล็กๆน้อยๆแค่นี้คงไม่เป็นไร เขาตอบด้วยรอยยิ้มนั่นทำให้เจนิตาเผลอยิ้มรับอย่างลืมตัว จะเรียกว่าขอใช้เส้นสายก็ไม่เกี่ยงหรอกนะคะคุณมาร์คหุ้นส่วนระดับแกลนใครจะกล้าขัดใจล่ะคะ ถ้างั้นขอเวลาฉันทำงานอีกสักสี่ชั่วโมงไว้เจอกันนะคะ หล่อนยิ้มให้จนในตาเปล่งประกายพอใจ ดีจริงไม่ต้องคิดหาวิธีเขามาหาถึงที่แบบนี้แสดงว่าเขาชอบเราแน่ ไม่ก็อาจจะมาสืบเรื่องใหญ่แม็กกี้นั่นไม่ก็เรื่องการตายของยายส้ม นั้นเอาไว้ก่อนเถอะต้องเปลี่ยนแผนใหม่ ชายหนุ่มคลายหัวคิ้วลงเมื่อมองตามร่างนักศึกษาแพทย์ไปจนหล่อนหายลับไปกับมุมตึกนั่น แผนใหม่ อาจจะเป็นแผนใช้สารตัวใหม่ของหล่อนก็ได้เขาคิด แม็กกี้ผมจะถ่วงเจนิตาไว้ที่โรงพยาบาลนี้สักสี่ห้าชั่วโมงคุณส่งคนของเราไปติดตั้งโปรแกรมในบ้านหล่อนได้เลยมีแค่แม่บ้านอยู่คนเดียวใช่ผมจะพาเจนิตาไปหาพ่อของเธอค่ำนี้ อาจจะคุยเรื่องใบทุเรียนเทศนั่นก็ได้ เสียงแม็กกี้แสดงความไม่พอใจนัก มันไม่ปลอดภัยนะมาร์คคุณทำแบบนี้ไม่ได้ ส่งหน่วยฉุกเฉินของเราตามผมก็ได้ถ้ากังวลขนาดนั้นแล้วก็เจนิตาแค่อยากได้ผมเธอต้องการกำจัดเอวาน่าไม่ใช่ผมนะแม็กกี้ ฉันไม่ไว้ใจหล่อนเจนิตาคือบุคคลอันตรายนะมาร์ค คุณจะได้หาวิธีแก้สูตรยาพิษของหล่อนได้ไงล่ะแม็กกี้มีแค่วิธีเดียวเท่านั้นที่ผมคิดออกตอนนี้ อีกอย่างนะผมคิดว่าเธอกำลังหาทางกำจัดเพื่อนสาวของเธอ คนชื่อนิพานั่นน่ะได้ยินว่าหล่อนสงสัยเรื่องที่สุธิดาตายที่ชีตา นิพารู้ว่าเจนิตานั้นชอบสร้างสารพิษจากพืช เขาบอกเล่าให้แม็กกี้ฟังก่อนจะย้ำให้หล่อนส่งทีมลงพื้นที่ของบ้านศาสตราจารย์มานพนั่นอีกครั้งก่อนจะวางสายไปในที่สุดเดินกลับมาที่ห้องทำงานของเคลวินอีกครั้งนั่งรออยู่ในนั้นรอเวลาที่เจนิตาจะเลิกงาน ที่จริงแล้วถ้าเขาไม่กังวลเรื่องเอวาน่าเขาคงไม่ต้องทำแบบนี้อาจจะปล่อยให้คริสเอาตัวเจนิตาไปเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งอาจจะเป็นเซฟเฮาส์ของโรแลนด์เพื่อรีดเอาข้อมูลจากหล่อนแต่การทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีทางที่ดีน่าจะหาหลักฐานที่หล่อนสังหารคนพวกนั้นให้ได้ก่อนจะปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายที่นี่ไป โปรดติดตามม่านหัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติ๊กเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ